สองคนโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองเห็นแต่โคลนตม ส่วนอีกคนสายตาแหลมคมมองเห็นแต่ดวงดาวแพรวพราว Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาพูดคุยกันเข้ามาทักทายกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็น วัตถุมงคลหรือว่าเป็นมีดเทพศาสตราหรือเรียกว่ามีดหมอนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับที่วางไว้ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็จะเป็นฝั่งขวามือนะก็ล้วนแต่เป็นมีด ที่ได้ผ่านการคัดเลือกนะครับได้ผ่านการคัดกรองนะจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีนะ แล้วก็ที่สำคัญมีดแต่เล่มนั้นนะครับนอกจากจะมีประวัติความเป็นมาค่อนข้างดีแล้ว ที่ยิ่งกว่านั้นก็คือในเรื่องของประสบการณ์ต้องบอกว่าแต่เล่มนั้นนะครับ เป็นมีดที่ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวนะครับมาค่อนข้างที่จะพอสมควรต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะครับนะ แต่ที่ท่านเห็นอยู่หน้ากล้องขณะนี้นะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ผมพยายามที่จะนำเอานะครับออกมาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมนะ พูดถึงลูกมีดหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับก็ต้องบอกว่ามีหลากหลายยุคด้วยกันนะ เริ่มต้นตั้งแต่เป็นมีดยุคต้นๆนะครับนะแล้วก็จะเป็นมีดยุคกลางนะแล้วก็เป็นมีดยุคปลายนะผมพยายามที่จะนำเอามาให้ท่านได้รับชมนะนำความหลากหลายของมีด ครูบาอาจารย์นะครับนะในเขตภาคเหนือตอนล่างนะ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับหรือว่าหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองอย่างนี้เป็นต้นก็พยายามที่จะ นำเอานะครับมาหมุนเวียนเปลี่ยนนะให้ท่านได้ รับชมนะกันอย่างต่อเนื่องนะครับนะ ก็ที่ท่านเห็นอยู่นะครับก็จะเป็นนี่นะครับนะนอกจากเป็นมีดแล้วก็จะเป็น ผ้าเป็นเสื้อยันนะครับที่ ท่านเห็นอยู่ในที่ผมวางมีดนะครับนะปากกานะ ทับไว้อยู่นะครับก็จะเป็น เสื้อยันที่หลวงพ่อท่านได้สร้างเอาไว้เมื่อ เรียกว่าในยุคสงครามโลกครั้งที่1ครั้งที่2นะเพื่อที่จะมาจำหน่ายจ่ายแจกให้กับศิษยานุศิษย์หรือว่า ญาติโยมทั่วๆไปนะครับนะ ก็เนื่องจากว่าในยุคนั้นเป็นยุคที่ ต้องบอกว่า ญาติโยมก็ไร้ที่พึ่งนะครับนะก็ส่วนใหญ่ก็จะ เข้าไปหา หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะต้องเรียกว่าคนในยุคนั้นเนี่ยนะครับวัดไม่มีเวลาว่างนะ ก็พยายามที่จะเข้าไปขอ เครื่องรางนะครับไปให้หลวงพ่อท่านได้พรมน้ำมนต์นะ ก็ไป ที่สำคัญก็อยากจะได้เครื่องรางนะครับนะจนเรียกว่าหลวงพ่อนั้น ไม่มีอะไรจะให้นะครับไม่มีอะไรจะให้ในยุคนั้นก็เรียกว่าผลิตไม่ทันเอางี้ดีกว่านะสร้างไม่ทันนะในเรื่องของเครื่องรางต่างๆนะ จึงเป็นที่มาทำให้มีผ้ารอยเท้าเกิดขึ้นนะครับในยุคนั้นเลยนะ บางคนก็พอเข้าไป หาหลวงพ่อไปขอโน่นขอนี่หลวงพ่อไม่มีให้ก็ไปซื้อผ้าขาวมานะ ไปซื้อผ้าแดงมาหรือบางคนมีผ้าเช็ดหน้านะครับนะหรือเรียกว่าเป็นผ้าประเจียดในยุคนั้นนะ ก็มาซื้อหมึกมาแล้วก็มาทาฝ่าเท้าหลวงพ่อก็ให้หลวงพ่อท่านได้เหยียบลงไปนะ อยู่ในผ้าเช็ดหน้านะครับนะ ก็บางคนก็ มีผ้าเช็ดหน้าก็ต้องเอาผ้าเช็ดหน้านะ ให้หลวงพ่อเหยียบให้นะครับนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น มงคลยิ่งแล้วนะครับนะถือว่าเข้มขลังแล้วนะอะไรก็แล้วแต่ที่หลวงพ่อท่านได้ มีความเมตตานะครับนะท่านก็ทำให้นะอันนั้นก็ถือว่านำไปใช้และก็ มีพุทธคุณเรียกว่า ไม่รู้ประมาณนะไม่มีเขาเรียกประมาณไม่ได้เลยนะครับนะก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะ เอาล่ะนะครับก็ถ้าพูดถึงมีดหลอมของเดิมนะ ก็จะเป็นที่ทราบกันนะครับนะดีอยู่ในเรื่องของ พุทธคุณและอานุภาพอะไรต่างๆนะ ก็เรียกว่าถ้าใครมีไปแล้วก็ต้องนำไปใช้ให้ดีนำไปใช้ให้ถูกทางนะครับอย่าคิดเอาไปทำร้ายชีวิตคนชีวิตสัตว์อะไรต่างๆพวกนี้นะ ถ้าไม่จำเป็นนะครับถ้าไม่อยู่ในที่คับขันจริงๆเราก็อย่าไป เขาเรียกว่า คิดจะไปทำร้ายใครนะแม้กระทั่งชีวิตคนแม้กระทั่งวิญญาณอะไรต่างๆพวกนี้นะพูดถึงวิญญาณก็เหมือนกับคนนี่แหละครับนะวิญญาณดีก็มี นะวิญญาณที่เข้ามาเพื่อที่จะช่วยเหลือมนุษย์ก็มีนะ ส่วนวิญญาณเกเรก็มีก็เหมือนคนนี่แหละคนก็ ยิ่งกว่าผีก็มีบางคนนะครับนะชีวิตบางคนนะมีแต่ความเกเรคิดแต่จะไปฆ่าคนโน้นไปทำลายคนนี้นะครับแค่คิดก็ผิดแล้วประมาณนี้นะ นะครับผีก็เหมือนกันนะวิญญาณก็เหมือนกันนะวิญญาณดีก็มีเขาก็ปกป้องคุ้มครองคนชีวิตคนนะไปไหนมาไหนก็ทำให้เขาเรียกว่า คุ้มครองนะเรียกว่าดูชีวิตคนนะก็จะไม่ต่างกับคนหรอกนะเพราะนั้นถ้าไม่จำเป็นเราก็จะไปคิดทำลาย เขานะแม้กระทั่งคนและวิญญาณนะครับ เอาล่ะครับวันนี้จะไม่ใช้เวลามากนะครับนะก็เนื่องจากว่าในหลายคลิปก็ผมเองพยายามที่จะใช้เวลานะครับให้นานๆนะ วันนี้ผมจะนำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดเล่มนี้มาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับนี่นะมีดเล่มนี้นะครับ เป็นมีดปากกานะครับนะเป็นมีดปากกาที่ หาดูกันได้ยากนะครับหาดูกันได้ยากนะนี่ผมนะครับนะเฉพาะใบนะครับเฉพาะใบมีดเป็นอยู่ประมาณสัก 2.5 นะ รวมด้ามฝักก็อยู่ที่ 9 นิ้วนะครับอยู่ที่ 9 นิ้วเป็นมีดปากกาด้ามงาฝักงานะ ที่สำคัญนั้นเป็นมีดยุคกลางนะครับเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะผมพยายามที่จะให้ท่านเห็นชัดๆให้ท่านดูชัดๆนะประมาณนี้นะ นะครับนะ ที่สำคัญนั้นก็จะเป็นศิลปะเป็นชิ้นงานของช่างฉิมนะครับนะ เป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมแต่ก็เป็น ศิลปะของช่างชิมนะครับนี่ก็ผมขยายนะ พยายามจะซูมให้ท่านเห็นรายละเอียดเกี่ยวกับในเรื่องของ แม้รัดนะกันก็ดีแม้รัดฝักก็ดีนะครับนะพยายามจะซูมให้ท่านได้ เห็นรายละเอียดนี่นะครับนะก็อันนี้จะเป็นส่วนใน แม้รัดปลายของฝัก <coughs> นะครับนะ แม้ยังถือว่ายังอยู่ครบสมบูรณ์ทั้งหมดนะครับก็เนื่องจากว่ามีดแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นมีดที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขานำไปใช้กันนะ นะครับนำไปใช้กันนะ ผมเองก็อย่างที่ได้เรียนท่านนะครับมีดแต่เล่มนั้นก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ได้ผ่านการคัดเลือกได้ผ่านการคัดกรองจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีนะ ก็เนื่องจากว่าตัวผมเองเนี่ยก็ ทำธุรกิจทางด้านรับเหมาก่อสร้างนะครับคนทำก่อสร้างส่วนใหญ่ก็จะไปทุกที่ทุกหนทุกแห่งนะ ก็จะได้ไปคลุกคลีเกี่ยวกับคนค่อนข้างที่จะมากนะครับนั่นแหละครับจึงเป็นที่มาทำให้ผมได้ รู้จักเกี่ยวกับเครื่องรางนะครับนะได้พบได้เจอได้เห็นนะเครื่องรางของหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะ มากกว่าคนทั่วๆไปนะ ที่สำคัญนั้นส่วนใหญ่ผมจะชอบสะสมนะครับและก็ พยายามที่จะ คัดเลือกบูชานะครับนะจะเป็นหลวงพ่อเดิมซะมากนะต้องเรียกว่าผมเองนี่เป็นสายตรงหลวงพ่อเดิมดีกว่านะ พูดถึงตรงนี้หลายท่านก็ถามผมมาว่าอาจารย์ Nakarin มีหลวงพ่ออื่นๆบ้างไหมครับนะจริงๆผมมีทุกหลวงพ่อนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองอย่างนี้เป็นต้นนะ มีทุกหลวงพ่อนั่นแหละนะครับนะแต่เพียงแต่ว่า สิ่งที่ผมได้รวบรวมและก็ได้สะสมนะครับตั้งแต่สมัยผมเป็นหนุ่มๆนี่ต้องเรียกว่า เป็นหลวงพ่อเดิมมากที่สุดนะครับนะ ก็เนื่องจากว่าตัวผมเองนั้นเป็นผู้ที่มีความรักความชอบความศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อเดิมค่อนข้างที่จะ มากกว่านะครับท่านอื่นๆนะต้องเรียนอย่างนี้เลยนะครับนะ แต่ถามว่ามีหลวงพ่ออื่นไหมมีนะครับมีนะแต่ที่เน้นจริงๆที่พยายามจะ คัดเลือกและสะสมในตอนเป็น หนุ่มๆอยู่นะครับก็จะเน้นเป็นหลวงพ่อเดิมนะ วันนี้ก็จะนำเอาเป็นมีดเล่มนี้มาให้ท่านได้ชมนะครับนะให้ท่านได้ชมนะก็ ก่อนที่จะชมในส่วนของนี่นะครับนะก็คือ ภายในก็มาดูรายละเอียดภายนอกก่อนนะครับมาดูช่วยกันพินิจพิจารณานะครับนะ ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นแหมนะครับนะเป็นแหมในส่วนของ ปลายของฝักเป็นแหมรัดฝักนะในส่วนปลายนะครับนะก็ถือว่า ยังมีความอุดมสมบูรณ์นะครับนะทุกส่วนนะทุกส่วนนี่เป็นแหมนะที่รัดอยู่นะครับนะเป็นแหม79นะครับเป็นแหม79นะ มีดปากกานะครับนะ ยุคกลางของหลวงพ่อเดิมเป็นศิลปะนะครับฝีไม้ลายมือของช่างฉิมนะของช่างฉิมนะครับนี่ก็ นะในส่วนของด้ามนะครับลองชมดูในส่วนของภายนอกนะเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับนะก็หมายความว่ามีนาคกับมีเงิน แต่ถ้าเล่มไหนมีทองเข้ามาเกี่ยวข้องอันนั้นเขาเรียกว่าเป็นมีดสามกษัตริย์นะ เอาละนะครับพอดูในส่วนของภายนอกนะครับเสร็จก็มาดูในส่วนของภายในนะ นี่นะครับเป็นมีดเล่มนะครับนะ ตอกลายนะครับเป็นศิลปะนะลายน่องสิงนะศิลปะของช่างฉิมนะครับนะ เรียกว่าถ้าพูดถึงช่างฉิมนี่ท่านก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของ การตอกลายน่องสิงนะครับนะอันนี้ถือว่าเป็นฝีไม้ลายมือของท่านเป็นศิลปะของท่านนะ ช่างฉิมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่เป็นเบอร์ต้นๆนะก็ของหลวงพ่อเดิมที่หลวงพ่อเดิมท่านได้ คัดสรรนะครับนะคัดสรรเอาไว้นะ เดี๋ยวท่านลองมาดูนะครับว่าเมื่อชักฝักนะครับดึงฝักออกมาเสร็จปั๊บก็มาดูในส่วนของภายในของฝักบ้างนะเมื่อกี้ก็ท่านก็ชมภายนอกไปแล้วนะ นะครับ พอมาดูในส่วนของภายในก็นะครับถือว่านะนี่อันนี้ในส่วนของนะครับนะ ฝักก็ เป็นงาฉ่ำจริงๆนะเป็นงาฉ่ำมากๆเลยนะครับนะ ท่านลองดูภายในนะข้างนอกก็ว่าเก่าแต่ข้างในเก่ายิ่งกว่านะ นี่ก็ลองดูนะครับลองดูนะไหนๆดูกันแล้วก็ดูให้ฉะฉานนะครับดูให้ ทุกแง่ทุกมุมนะทั้งนอกและทั้งในนะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องมีอะไรที่จะต้องมาปิดบังกันนะ ดูกันแบบหลงจ้งเลยนะครับนะให้เห็นแบบชัดๆนะด้วยสายตาของท่านนี่แหละนะ นี่ในส่วนของงานะครับนะงาก็ เป็นงาที่พิเศษนะครับนะงดงามมากนะครับเป็นลายเหมือนกับลายไม้สักนะ <coughs> เป็นงาค่อนข้างที่จะเปอร์เซ็นต์ สูงนะครับเปอร์เซ็นต์สูงนี่นะครับนะก็เป็นงาดิบๆงาแท้ๆงาสดๆนี่แหละนะไม่มีอะไรที่จะมาเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะโอเคผมขออนุญาตก็จะวางในส่วนของ ฝักเอาไว้ก่อนนะครับที่นี้ก็มาชมในส่วนของใบมีดเล่มนี้นะ นี่นะครับนะเป็นศิลปะนะเมื่อกี้เราชมในส่วนของภายนอกไปแล้วนะ ตัวนี้จะเห็นความชัดเจนนะครับในเรื่องของการตอกลายนะ นี่ผมพยายามซูมให้ท่านได้ดูนะครับนะก็คือเวลาทำคลิปทำวิดีโอเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูเต็มฝักเต็มด้ามเต็มใบสักเท่าไหร่นะ อาจจะให้ดูก็คือช่วงต้นๆเท่านั้นนะครับแต่ท่านไหนอยากจะ ดูนะครับภาพที่เต็มฝักเต็มด้ามเต็มใบนั้นท่านก็ add ไลน์ผมเข้ามานะ ก็ add ไลน์เข้ามานะครับก็เป็นภาษาอังกฤษท่านก็พิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99นะครับนะก็พิมพ์เข้ามาได้เลยนะผมก็จะส่งภาพนะครับนะเล่มไหนที่ท่านชื่นชอบนะเป็นพิเศษนะครับอยากจะขอแบ่งอะไรต่างๆนี้ก็ได้ความยินดีนะ แต่ต้องขออนุญาตนะครับคนที่จะขอแบ่งนั้น ผมต้องมีนะครับนะต้องบอกว่าท่านต้องพอมีความรู้บ้างนะ หนึ่งต้องมีความรู้บ้างสองต้องมีเป็นผู้ที่มีความรักความชอบความศรัทธาในบารมีเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นนะครับในเรื่องของ บารมีของท่านนะ ก็เนื่องจากว่าถ้าเกิดไม่มีสองสิ่งนี้นะครับก็จะไม่อนุญาตให้บูชาไปก็เนื่องจากว่าบูชาไปแล้วก็มักจะไปมีปัญหานะ บางคนนี่ก็มันเขาเรียกว่ายังไงนอกจากไม่รู้นะครับนะ ยังไม่เรียนรู้ หรือนอกจากไม่ได้เรียนรู้แล้วนี่ก็ยังไม่ได้มีความเชื่อมั่นนะครับนะไม่มีอำนาจในการตัดสินใจด้วยตัวเขาเองนะถ้าเป็นอย่างนี้เวลาเช่าไปก็มักจะไปมีปัญหานะครับก็เนื่องจากว่าเวลาเช่าไปแล้วก็จะไปตะเวนถามคนนู้นทีคนนี้ทีนะ จริงๆการถามเป็นเรื่องที่ดีนะการถามเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ถ้าไปถามคนผิดคน ก็หมายความว่าถ้าเกิดไปถามคนที่เขาไม่ได้รู้ลึกคนเขาที่ไม่ได้รู้จริงไม่ได้รู้กว้างขึ้นมาอันนั้นก็จะทำให้ท่านนั้นเสียความรู้สึกและก็ที่สำคัญนั้นจะเสียโอกาสแทนที่จะได้ของดีกลับได้ของไม่ดีไปประมาณนี้นะ นะครับนะก็เรียนอย่างนี้เลยนะครับนะก็ อันนี้ฝากไว้นะครับไม่ใช่ว่าห้ามไม่ให้ไปปรึกษานะการปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีแต่ก็ต้องปรึกษา ถ้าจำเป็นต้องปรึกษาจริงๆต้องปรึกษาให้ถูกคนนะ ต่อให้เป็นเซียนระดับไหนก็ช่างนะครับบางทีการมองเนี่ยคนเรามองเห็นไม่เหมือนกันนะ คนเรามองเห็นไม่เหมือนกันนะครับต่อให้เป็นเซียนเนี่ยนะเหมือนต่อให้มาถามผมเองนะถ้าคุณบอกว่าดีผมบอกไม่ดีขึ้นมาทำไง นะก็ถึงไม่ตอบในเรื่องเก๊แท้นะครับนะตอบดีก็ดีไปตอบไม่ดีคือพังเลยนะครับนะ มันตอบไม่ตรงความรู้สึกของท่านนะ เป็นนั้นว่าถ้าความรู้สึกของท่านบอกว่าดีแล้วนะครับบอกว่าใช่แล้วนะครับนั่นแหละท่านคือเป็นคู่บารมีแล้วนะครับนะท่านเป็นผู้ที่คู่ควรแล้ว นะคู่ควรกับสิ่งนั้นแล้วนะครับนะ อย่างมีดเล่มนี้ท่านก็ลองดูนะครับผมจะไม่บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้ อยากจะให้ท่านดูและตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะถ้าท่านชื่นชอบก็ โทรเข้ามาพูดคุยกันก็เท่านั้นเองนะครับนะส่วนราคาก็อยู่ที่คนสองคนนะ อาจจะว่าหากันจะแบ่งปันกันได้สักเท่าไหร่นะครับต่างคนต่างพอใจซึ่งกันและกันอย่างนี้แฮปปี้ทั้งคู่นะ โดยเพราะมีหลวงพ่อเดิมนั้น ผมก็เคยได้เรียนไปนะครับไม่สามารถที่จะไปประเมินค่าได้นะอยู่ที่ท่านมองเห็น ประโยชน์แล้วก็นะครับก็เรียกว่า สิ่งที่ท่านเห็นว่ามันบางคนเขาเห็นว่ามันไม่สามารถตีเป็นเงินได้ไม่สามารถไปประเมินนะครับนะให้เป็นเงินได้เพราะมากกว่าเงินเหลือเกินเอาเงินมาเทียบกันไม่ได้นะ อย่างนี้เป็นต้นอันนี้คำพูดก็คงจะพอแปลออกพอนึกได้นะครับนะ วัตถุมงคลหรือว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นไม่สามารถประเมินเป็นค่าของเงินได้นะครับนะ มากมายเหลือเกินนะครับเกินที่จะมาประเมินคำว่าเงินได้นะ อยู่ที่ท่านนั้นนะครับ เป็นผู้ที่มีความคู่ควรนะครับนะ ใน เขาเรียกว่าบารมีนะครับของท่านมากน้อยแค่ไหนอย่างไรอันนี้ก็ อยู่ที่เขาเรียกว่าแต่ละท่านนะครับนะ ท่านอย่าไปคาดหวังว่าคนอื่นนั้นเขาจะเห็นเหมือนท่านเขาจะคิดเหมือนท่านเขาจะทำเหมือนท่านนะครับนะ ต่อให้เป็นเซียนนะครับแม้กระทั่งตัวผมเองนะเห็นไม่ตรงกันหรอกครับนะ ผมจึงไม่บอกว่านะมีดแต่เล่มนั้นคือดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะให้ท่านเป็นผู้ ดูแล้วก็เป็นผู้ศึกษานะครับด้วยตัวของท่านเองนะสิ่งที่จะบอกท่านและชี้แนะท่านได้ดีที่สุดไม่ใช่คนพูดนะ นะครับ ต้องเป็นสิ่งที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับนะมีดก็เป็นฝีไม้ลายมือที่ท่านสร้างมาที่ท่านปลุกเสกมานะครับนั่นแหละครับท่านคือเป็นครูบาอาจารย์นะเป็น ผู้ที่จะบอกท่านนะครับชี้แนะท่านได้ดีที่สุดนะ ไม่ใช่คนพูดนะคนพูดจะพูดให้ดีแค่ไหนอย่างไรพูดได้หมดนั่นแหละนะ แต่ถ้าพูดไปแล้ว <coughs> นะครับนะของมันไม่ใช่ของมันไม่ดีนะ <coughs> มันก็จะไปมีประโยชน์อะไรนะ <coughs> นะครับอันนี้ก็ อยากจะฝากเอาไว้นะครับฝากเอาไว้อย่างนั้นเลยนะ นี่นะครับผมพยายามจะซูมนะครับนะเวลาทำคลิปนี่ผมจะไม่ให้ท่านชมแบบเลือนลางนะ ผมพยายามจะซูมให้ท่านเห็นทุกอนูนะครับนะของผิวของเหล็กก็ดีจะเป็นคราบไคลนะ สนิมที่ท่านเห็นอยู่คราบไคลที่ท่านเห็นอยู่นั้นถ้ามองด้วยตาเปล่านะครับนะแทบจะไม่เห็นเลยนะ แทบจะไม่เห็นเลยนะครับนะอันนี้ถือว่าซูมแล้วก็ เขาเรียกว่าโฟกัสให้ท่านได้เห็นแบบ เนื้อในนะครับนะซูมให้ท่านเห็นเนื้อในนะ คราบไคลที่ท่านเห็นอยู่เป็นคราบไคลที่ซึมจากภายในสู่ภายนอกนะครับนะ เอาอะไรมาลบไม่มีทางออกนะครับนะไม่มีทางออกก็เนื่องจากว่าสิ่งที่ท่านเห็นอยู่ก็เกิดจากมวลสารต่างๆที่ ตั้งแต่เขาหล่อหลอมนะครับนะ มวลสารหลาย สิ่งหลายอย่างเข้าไปรวมกันนะประมาณนี้นะ นะครับที่ท่านเห็นอยู่นะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับนะสันมีดก็หนามากเลยนะครับนะ หนามากเลยนี่นะครับนะเรียกว่าตามมาตรฐานของมีดยุคกลางนะครับนะตามมาตรฐานของมีดยุคกลางนะ ที่สำคัญนั้นศิลปะนะครับนะเป็นความโดดเด่นนะครับมีความวิจิตรงดงามมากๆนะครับนะอันนี้ก็เป็นศิลปะช่างฉิมนะครับนะ ที่สำคัญนั้นร่องเลือดนะครับร่องเลือดที่ได้ตอกเอาไว้นะครับก็จะบ่งบอกการตอกด้วยมือนะก็เนื่องจากว่าเป็นรอยที่นะครับ ไม่กระบุมกระบำไม่สม่ำเสมออะไรต่างๆพวกนี้อันนี้ก็คือการใช้มือตอกนะครับจะไม่เหมือนเครื่องตอกนะประมาณนี้นะ อันนี้คือธรรมชาติจะไม่โกหกใครนะครับคนต่างหากที่มักจะไปโกหกกันเองนะ นี่ก็เป็นธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับนะ นี่ผมพยายามจะ ให้ท่านได้ชมนะครับความงดงามนะสันมีดก็จะเป็นตาม รูปแบบมาตรฐานของมีดยุคกลางนะครับนะเป็นสันปลาหมอนะงดงามนะครับนะงดงามแล้วก็มีความวิจิตร มากๆสำหรับมีดเล่มนี้นะ นี่นะครับพยายามจะวางนิ่งๆนะครับให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ชมนะ มีดเล่มนี้นะครับถือว่าเป็นมีด ชั้นครูนะเป็นมีดที่ต้องเรียกว่าเป็นพิมพ์นิยมนะเป็นมีดที่หาชมกันได้ยากนะครับก็พยายามที่จะ นำเอามาให้ท่านได้เห็นนะครับให้ท่านได้ชมกันนะอย่างนี้นะครับ ส่วนงาทั้งด้ามและฝักก็ มีความฉ่ำนะครับนะเป็นพิเศษนะ เป็นงาที่ มีความงดงามมากๆนะครับอันนี้จะเป็นปลายด้ามนะก็ปลายด้ามก็ดูแล้วก็จะผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะครับนะ มีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับก็ นอกจากที่จะไป มีไว้เพื่อที่จะป้องกันนะครับดูแล ตัวเองและครอบครัวแล้วก็ยังที่จะต้องไปช่วยเหลือนะครับนะผู้อื่นที่เขา เจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่า นะ เป็น ใครที่ถูกวิญญาณนะครับที่ ทำร้ายมานะก็สามารถที่จะไป อาราธนาแล้วก็ทำน้ำมนต์นะครับนะ ให้กับคนที่โดนพวกคุณไสยมนต์ดำนะครับนะพูดผีปีศาจนะครับนะหรือว่าสิ่งอัปมงคลนะที่มา สถิตอยู่ในร่างกายของคนคนนั้นนะครับก็ อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับก่อนใช้ก็ควรจะต้องนึกถึงหลวงพ่อเดิมนะครับนึกถึงครูบาอาจารย์ว่ากันง่ายนะ ก็คือหลวงพ่อเดิมเรานี่แหละนะครับนะพอนึกถึงเสร็จปั๊บก็กล่าวคำอาราธนานะครับสักกัสสะวัชชิลาวุธังเวสสุวรรณสะคัตถาวุธัง ยมนัสสะนยนาวุธังอรวกัสสะทุสาวุธังนรายสะจักราวุธังปัญจอาวุธานังเอเตสังอนุภาเวนะ ปัญจอาวุธาภัคคะภัคขาวิจุนังวิจุนาโรมังมาเมนะพุทธสันติคัจฉะอมุมหิโอกาเสติถาหินะ ท่องจบเดียวนะครับนะท่องจบเดียวนะ พูดผีปีศาจนะครับหนีกระเจิงนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็เอาละก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ ผมเองใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ24กับ 1.01 นาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะ สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับทางช่อง YouTube ของผมนะ อย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วหากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอที่ผมได้ทำมาไว้นะครับและก็ได้ดูดีมีประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันถ้าเป็นอย่างนี้ ก็อย่าลืมเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับนะก็ เพื่อที่จะเวลาผมอัปโหลดวิดีโอชุดใหม่ขึ้นไปจะได้เด้งไปหาท่านเลยจะทำให้ท่านนั้นได้รับชม ความหลากหลายของ วัตถุมงคลหรือว่ามีดหมอของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างโดยเฉพาะมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับเล่มนี้นะ แล้วก็อีกหลายๆคลิปอีกหลายๆเล่มนะครับที่ผมพยายามจะนำเอามาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับจะเป็นมีดยุคต้นก็ดีจะเป็นมีดยุคกลางก็ดี หรือจะเป็นมีดยุคปลายก็ดีของหลวงพ่อหรือว่าของครูบาอาจารย์ในเขตภาคเหนือตอนล่างของเรานะครับนะพยายาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะ หรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับโดยเฉพาะท่านใหม่ๆเมื่อชมแล้วนะครับติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าเก็บปัญหาอย่าเก็บข้อสงสัย เอาไว้โดยเด็ดขาดนะครับก็ให้ท่านถามเข้ามาได้กดมาที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับโทรเข้ามาได้ในทุกๆวันนะครับต้องบอกว่าในทุกๆคำถามนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ